สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะนะครับ ผมเจกมากาเสะนะครับ ผมนี่ตั้มตีนผีนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ สวัสดีครับ เขียวนะครับ วันนี้เสือตั้มเขาจะพาเราไป นาโคกกันนะครับนาโคกเราออกเดินทางมาแล้วนะครับ
วัดนาโคครับ
ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ จะไปดูประชันเครื่องเสียงมี เดี๋ยวดูนะครับ งานวัดนาโคกจัดใหญ่นะครับนี่เสือตั้มก็รถใหญ่มาพาไปนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อน
ไปดูเครื่องเสียง400กระดอก
เดี๋ยวไปดูกันครับผม สะพานลอยแถวนี้มอไซค์ขึ้นได้นะครับนี่ เป็นไงครับเพื่อนๆสะพานลอยที่สะพานมอไซค์ขึ้นนะครับนี่นะครับ อันนี้มอไซค์ใช้จริงนะเพื่อน ไปกันเพื่อนๆนี่ศาล กรมหลวงชุมพรนะครับ เรามากลับรถตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลอดใต้สะพานข้ามนาโคกฝั่งนู้นนะครับผม เราก็มาถึงบริเวณหน้าวัดกันแล้วนะครับ แต่ในงานนะถ้ามันมีเสียงดนตรีเสียงเพลงอะไรใดๆนะครับ เจกก็จะตัดออกไปนะครับ ก็อาจจะเป็นใช้กล้องตัวที่เงียบนะครับ ไม่อาจจะไม่มีเสียงอาจจะมี แค่ภาพนะครับผมเพื่อนๆนะ เราก็มาถึงบริเวณวัดกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนตั้มเรากำลังหาที่จอดอยู่นะครับ เดี๋ยว สักพักหนึ่งนะครับ สักพักหนึ่ง ตั้มตรงไปแล้วเลี้ยวขวาบ้านนั่นเพื่อน ก็มาถึงเป็นที่งานเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ ปลอดภัยดีครับ ผมคอยบอกให้มันขับเบาๆผมกลัว ผมปกติผมไม่นั่งรถคนอื่นขับอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ขับเองก็ จะไม่ไปด้วยนะครับ ลำโพงทั้งนั้นนะเพื่อนๆนะแท่นนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินออกไปทางนี้กันก่อนนะครับ หาดูอะไรกินนะเพื่อน มีแต่ของน่ากินนะเพื่อน งานยังมีพรุ่งนี้อีกวันนะครับ น่าจำไม่ผิด ของกินเพียบเลยเพื่อน นี่นะครับ เพื่อนตั้มเราเขานี่นะครับ พามาดูนี่นะครับ แข่งเครื่องเสียงนะครับ
มาเพื่อมาดูสิ่งนี้โดยเฉพาะ
เพื่อสิ่งนี้เลยนะครับ มาจากพระราม2เรานะครับนี่ ไม่รู้ว่าเข้าไปได้ใกล้แค่ไหนจะพาเดินเข้าไปใกล้ครับ
ไม่ได้กินขนมกงหมดแล้วเหรอ เอาละสิ บอกว่าวันนี้จะมีขนมกงให้โฆษกขนมกงของทางวัดหมดแล้วผมก็อดนะสิ
มีหลายเวทีอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าพอเปิดประชันกันนะมันใจจะสั่นมากเลยครับ
ท่านใดจะทำบุญถวายสังฆทานนะ
ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนตั้มเราไปไหว้พระก่อนนะครับ บาปหนาเหลือเกิน หลอกแดกสาวๆบ่อยก็ต้องพาไปทำบุญหน่อยนะครับ
เกิดได้สัก 100-200กลับบ้าน
เจ๊เขียวเราก็ไม่สนใจใครครับดึงอย่างเดียวไปครับ
ถ้าท่านใดได้ แลกเปลี่ยนไว้บูชาทำอะไรก็สำเร็จประกอบกิจ
ของขายเยอะเลยนะเพื่อน
หาหลักบุญของวัดนาโคกแล้วพี่น้องถ้าเราไม่ได้ทำบุญติดตามพระป่าสายจังหวัดไม่ได้ พระผู้บารมีไปบูชา คุณนาเนื้อกระไหลทอง ที่สร้างไว้
อีกหนึ่งเวทีนะครับที่คืนนี้เข้าส่งเข้าประกวดนะครับนี่
วัดบางนา นะครับแจกให้กับพี่น้องที่ทำบุญกับวัดนาโคกในวันนี้นะครับเรามาถึงแล้ว
มาเต็มเหมือนกันนะครับมาเต็มเหมือนกัน
100 บาทพี่น้องทำบุญนะที่แห่งความเมตตา
ชุดนี้ก็จัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับเวทีอยู่คู่กันนะครับ
นะครับหลวงพ่อก็จะได้กระจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยให้กับตัวเรา
เดี๋ยวตอนเปิดเนี่ยต้องอุดหูเลยถึงกับอุดหูกันเลยทีเดียวนะครับผม
นะครับมีโอกาสและเชิญจ้ะ เดี๋ยวเชิญอธิษฐานให้ดีนะครับในการสร้างการทำกัน
สำหรับพวกหูเหล็กอะไรพวกนี้ที่ชอบงานแบบนี้นะครับ
นะครับเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเราที่เราได้มีโอกาสได้มาต่อมาเติม
เรียนเชิญได้นะครับ นาโคกมีทุกปีครับผม
เสริมบุญของเรากันนาพญาครุฑเนื้อกระไหลทอง
บรรยากาศในงานก็จะมีขายเครื่องไฟขายเครื่องเสียง
นะครับเรียกว่านาไม่มีอีกแล้วนะครับนาไม่มีอีกแล้วมีเฉพาะวันนี้และคืนนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นไฟนะครับไฟ
ไปนิ่งๆนะ
นะครับรุ่นเนื้อกระไหลทองที่จะแจกคู่ไปกับหลวง
เพราะว่า
ลูกเป็ดเดินตามกันเป็นแถวเลย
ปู่ทวดรุ่นหลังเตารีด นะครับน่าแจกให้กับพี่ทั่วพี่น้องเอาไว้บูชากันนะครับ
มาร่วมปีก็คือเขาว่าปี
หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นะครับน่าผสมไว้เป็นเนื้อว่าน
ปีนี้ก็มีครั้งเดียว
108นะครับรุ่นหลัง
นะครับนะ
เดี๋ยวพาดูพระยืนวัดนาโคก
เตารีดที่จะแจกให้กับพี่น้อง
นาและขอเจริญพร
นะครับไว้ติดตัวติดกาย
มายัง
ราคาไม่ได้บอก
เดี๋ยวเจกจะพาไปกราบพระองค์นี้นะครับ
แล้วก็ปิดทอง
มันอยู่ที่ราคาใจของเรากันเนาะ
ที่องค์หลวงพ่อ
นะครับเพราะฉะนั้น
นะครับนะ
ไปครับเราไปกราบพระองค์นี้กันครับผม
อาตมาก็ขอเจริญพรแล้วก็อนุโมทนาสาธุญาติโยมทั้งสาธุชนโยมพ่อโยมพี่โยมแม่โยมน้องนะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะ มาเป็นผู้ที่เชิญทองแล้วก็เป็นเจ้าภาพประป่าลอยฟ้ากันนะโยมนะ ไหนๆเราก็มาแล้ว คืนนี้ก็เป็นคืนที่3ของงานนะครับนะ ลิเกยังไม่เล่นดนตรีก็ยังไม่เล่นนะ ก็คงพอจะมีเวลาเหลืออยู่นะ ได้เปิดโอกาสให้ญาติโยมนั้นพร้อมทั้งสาธุชนคนใจบุญให้มาร่วมกัน เป็นเจ้าภาพ
สาธุสาธุสาธุขอลูกช้างและแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะ
พระป่าลอยฟ้าก็ดี นะ หรือจะเป็นเจ้าภาพธูปเทียนทองก็ดี
ทุกๆคนทุกๆท่าน
นะ
ประสบความสำเร็จ
ขอ อนุโมทนาสาธุโยม
ในทุกๆเรื่องที่คิดนะครับ
ให้ คุณโยมนั้นได้มาร่วมด้วยช่วยกัน
เงินทองไหลมาเทมานะครับสุขภาพแข็งแรงด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับผมสาธุสาธุสาธุครับ
สำหรับคุณโยมที่เดินทางมา ก็ ที่ยังไม่ได้แวะเวียนมาสักการะที่ยังไม่ได้ ทำบุญอะไรก็เรียนเชิญที่เพิ่งจะมา
ไปครับไหว้พระครับผม
นะ เชิญแจ้งโยม มาร่วมกับเป็นเจ้าภาพพระป่าลอยฟ้ากันนะพระป่าลอยฟ้ามหากุศลโยมนะ ทำบุญ100 บาทก็จะได้พญาครุฑหนึ่งบางทีก็เป็นเปลี่ยนย่อยนะ แล้วแต่ที่เป็นทุกคนคุ้มครองนะก็แล้วแต่ ร่วมด้วยช่วยกันก็มาเรื่องที่บาท
วันนี้พวกเราสามหนุ่มสามมุมก็ได้มากราบพระนี่นะครับนี่
วันนี้ ทุกของป่าของเราเชื่อมโยมนะ
พระหลวงพ่อสำริดนะครับ
ไม่เป็นไรเพราะว่าแบงค์ร้อยมันเยอะ
พ่อสำริดวัดนาโคกนะครับ ด้วยกันแล้วนะครับ
แบงค์ร้อยแบงค์20อะไรก็แล้วแต่ องค์ที่อยู่นี่เป็นองค์จำลอง
จุดบริการนี้เงินเข้าวัดนะครับผม
ไว้
100%
บูชา นะของดี
ของหาดูยากนั้นเพื่อนรหัสวิทย์น้ำเข้านาเกลือนะครับ
นะ หลวงพ่อสมฤทธิ์นาโคก็ดีนะครับก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ขออนุโมทนาสาธุการโยมนะครับว่า
นี่นะครับ
ช่วงนี้ก็
กังหันที่อยู่นาเกลือคืออันนี้นะครับ
อาจจะไม่ได้ ใกล้แล้วมั้งนะไม่ได้สาธุนะก็จะขายได้ก็ปรับขึ้นอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ นะช่วงนี้ก็เลยรถเยอะติดบ้างอะไรบ้างนะ ตอนโยมหลวงพ่อ สมฤทธิ์วัดนาโคกกันก่อน
กราบขออภัยทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่ติดในกล้องนะครับไม่ได้มีเจตนานะครับแต่ผมตัดต่อไม่เป็นนะครับเบอร์หน้าใครไม่เป็นนะครับ ขออนุญาตถ่ายเลยแล้วกันนะครับ
พระประจำจังหวัดนะโยมนะ
ระหว่างรอครับเพื่อนๆผมเนี่ยเคยมาหลายปีแล้วนะครับวัดนาโคกเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนนะครับความสวยความอะไรก็ไม่เปลี่ยน
ก็เป็นงานประจำปี ก็จะนับได้จัดปีละหนึ่งครั้ง นะให้ญาติโยมและสาธุชนมา
สำหรับคนที่ชอบ
สักการะบูชาขอพรองค์หลวงพ่อ
พวกชมรมรักเครื่องเสียงอะไรพวกนี้พวกชอบเครื่องเสียงบึ้มๆนะครับ
พระสมฤทธิ์วัดนาโคกนะครับนะอาตมาก็ขอเรียนเชิญเจริญพร
งานประชันมีทุกปีนะครับ มีทุกปีมีเป็นประเพณีไปแล้วนะครับผม
ให้ญาติโยมและสาธุชนโยมใจบุญนะครับนะเป็น
คนใจดีน้ำใจงาม
ไห ว้พระเสร็จนะครับลงมาทำบุญเนี่ยครับพระป่าลอยฟ้า
ช่วยต่อช่วยเติมช่วยเสริมช่วยแต่งพระป่าลอยฟ้ากันหน่อยจ้า
มีสายสิญจน์กลับไปฝากลูกๆหลานๆที่บ้านด้วยนะครับได้ทุกคนครับ
ช่วยต่อช่วยเติมช่วยเสริมช่วยแต่งกัน
ได้ทุกคนได้ทุกคน นี่ครับ
ใครต่อ100 บาท
เดี๋ยวจากนี้เราก็
ช่วยต่อช่วยเติมพระป่าลอยฟ้ามหากุศล
น่าจะเป็นเวลาของการหาของกินนะครับผม
หลวงพ่อสำเร็จ
เดี๋ยวไปหาลูกชิ้นกินกันดีกว่าครับ
ใครต่อใครเติมใครเสริมใครแต่ง ต่อบุญแต่งใบ
สายพระป่า100 บาทพี่น้องนะครับเรามาทำบุญกันได้เลยครับช่วงนี้เดี๋ยวมอบไมค์สายสวรรค์ให้กับพี่
น่ากินมากนะเพื่อน
หนุ่มนะครับดีเจหนุ่มนะครับจากสถานีวิทยุชุมชนคนหลักสี่ในการประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องช่วงชั่วโมงนี้นะครับ
โอ้งานใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในวิหารหลวงพ่อสำริดกันครับผมเพื่อนๆไปด้วยกันนะครับเจกก็ไม่เคยไปนะครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋าขอสักคนละแบงค์สักคนละใบ แต่มากมาน้อยจะ100จะ20ไม่เป็นไรเรามาต่อเรามาเติมเรามาเสริมเรามาสร้าง เรียกว่าเป็นบุญหนุนบุญ
บริเวณวิหารนะครับก็มีเจ้าหน้าที่เตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้นะครับ
สิทธิกรรมังสิทธิการิยะตถาคโตชโยนิจังสิทธิกรรมังเป็นสิทธิเมขอให้รวยขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่
แต่คนเยอะมากๆทีเดียวนะครับผม พาไปดูพระครับผม
สาธุโนมันเต
เดี๋ยวคิดให้นะครับสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
เราก็ตัดสินใจไม่ได้เข้านะครับคนเยอะจริงๆ
เอาให้ 100 บาท 100 บาท100 บาทรับหลวงปู่ทวดพร้อม
ลูกนิมิตโบราณนะครับ
เอาเชิญจ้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 าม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 าพ่อมหาเศรษฐี มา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 แม่มหาเศรษฐีนี
หมูย่างนะน่ากินนะเพื่อน
ตรงนี้อ่านไม่ค่อยมีติดตามคุณนักพุทธังคุณมานะเอาพูดกันไปหน่อยแล้วพูดหมด
จะมานาโคกทั้งทีถ้าไม่แดกขนมกงแม่งเหมือนมาไม่ถึง ตั้ม ใช่ขนมกง ที่มันเป็นกลมๆอ่ะแล้วมันเนี่ย
นี่มันติดคอ
ไอ้เหี้ยใส่ช้างด้วยมีงา
นี่นะ
ต้องมาขนมกงขนมกง
จากท่านใดเดินทางทำบุญปิดทองขอพรองค์หลวงพ่อแล้ว
โอ้มะขามหวานก็มีมะขามเปียกก็มีนะเพื่อน งานใหญ่นะครับ
ทำบุญปิดทองขอพรองค์หลวงพ่อแล้ว
ยังมีพรุ่งนี้คืนหนึ่งนะครับ
นะครับเรามาทำบุญถวายสังฆทาน
แต่เดี๋ยวเจ๊จะหาขนมกงให้ดูนะครับ
นะครับทำบุญถวายสังฆทานมาเลย
มานาโคกนะครับถ้าไม่ได้กินขนมอันนี้มาไม่ถึงนะครับขนมกงเพื่อนๆนี่งานนาโคกจะต้องมีครับเนี่ย
ไม่รู้
กินที่อื่นก็ไม่เหมือนนะครับ
ขนมกงนาโคก
อะไรนะครับแม่
เขาเรียกขนมกงนาโคกงานปีถึงจะมีครั้งหนึ่ง
ขนม อ๋องานเฉพาะงานปี
เขาเรียกเป็นยาคุณพ่อสำเร็จ
อ๋อครับผม
ประเพณีที่นี่เขาแบบนี้
เป็นประเพณีเลยใช่ปะครับ
ทำมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วก็มารับพวกลูกหลานอะไร
อ๋อครับผมครับขอบคุณมากครับผม นี่นะครับ
เขาอร่อยนะ
แวะมาได้นะครับยังมีอีกวันหนึ่งนะครับเพื่อนๆ2 วันนะครับ
แม่แตนพรุ่งนี้มะรืนนี้
ขนมกงแม่แตนนะครับผม
ขนมกงแม่แตน
แม่แตน
เจ้าเก่า
แม่แตนเจ้าเก่านะครับผม
ดั้งเดิม
ดังเดิมครับแวะมาอุดหนุนกันด้วยนะครับผมนี่เรา
จ้าโอเค
ร้อนๆเลยครับ
ต่อความไม่สงบในงานนี้นะครับต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในคอนเสิร์ตคืนนี้300,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเราจัดมาเพื่อความบันเทิงถ้าน้องๆพี่ๆนะครับก่อความไม่สงบด้วยเหตุใดก็ตามต้องรับผิดชอบนะครับค่าใช้จ่ายคืนนี้300,000 บาท สิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตทโยนิจังสิทธิกัมมัง
ร้านนี้ก็น่ากินนะเพื่อนมีแต่ของน่ากินนะครับ
จะขอบุญ
งานใหญ่นะครับมีอีก2 วันนะครับเพื่อนๆโอ้สงสัยจะไม่พ้นไก่ย่าง
บอกบุญนั้น มีคนยงยั้งไม่สามารถจะมาทางบุญของท่านได้ ขอฝากโบคา
ทำยังไงเนี่ยกินอะไรเนี่ย
ละมาเงินจะปิดให้นะครับรับน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ได้เลยครับน้ำมนต์เลยนะ
นี่จะถึงลำโพงแล้วเว้ยเพื่อน
100 บาทมาเลยครับ พุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวยครับก็ขอให้รวยตกใจตื่นขอให้รวยบอกเก่าขอให้สาวฝากเด้อโอ้โหชื่นใจเข้ามาเลยจ้าตารับพญาครุฑนครเชื่อป่าลอยฟ้าโอ้ตอนนี้ชื่นใจชื่นใจสายการจัดการของคลื่นมหาชน พุทธังโบคาระมาเงินมีธรรมังโบคาระมาเงินมีสังฆังโบคาระมาเงินมี
จัดไปนะครับ 3 ไม้นี่ร้านนี้น่ากินนะครับ
สามทิศ ช่วยท่านได้ เชิญจากพ่อจ๋าแม่จ๋า
อันนี้เขาเรียกอะไรนะอันนี้มีปลาร้าใช่ป่ะ
แต่งสักคนละใบ
แจ่วปลาร้าอันนี้ไม่ปลาร้านะครับนี่มีผักสดให้ด้วยนี่
ขอสักคนละแบงค์ลูกชายมา ลูกชายใจลูก พี่เดี๋ยว
ชื่อร้านอันนี้
พี่เนี่ยใจดี
ลองไหมหมูย่างละมุนลิ้นนะครับนี่
ลูกข้างหลังเนี่ยใจร้าย พี่ให้
ยังมีอีก2 วันนะครับเพื่อนๆแวะมาชิมกันได้นะครับ
พุทธังเรียนดีธรรมังเรียนเก่งสังฆัง
โอ้ร้านขนมปังร้านนี้น่ากินมากนะครับนี่
ปัญญาเรื่องธรรมะ
10 บาท 20
ให้นะครับ
คนเต็มเลยนะเพื่อน
นะลูกนะ โอเคป่ะ
น่ากินเลย โอ้ขนมน่ากินนะครับ
ขอให้มีเมียเป็นผู้หญิงลูกนะเอาบ้าง
โอ้ขนมน่ากินมากนะครับเพื่อน แวะมาอุดหนุนนะครับ
บาทแม่มหาเศรษฐีนีทำบุญที่มาบาลอยฟ้าวันนี้จะได้เป็นเศรษฐีกันทุกคน ทำบุญเบื้องล่างเป็นธรรมังโบคาระโดยสังฆังโบคาระบางกบีนาจาริตุ
แวะมากินได้นะครับเหลืออีก2 วันเพื่อน
โอ้โหขอให้เราเก่าขอให้มีเมียเป็นผู้หญิง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิจาริยะตถาคตโตโยนิจังสิทธิกัมมังวัติทิเมผมไม่ได้คนของ 095 564 261 095 564 261 ประชุม เดี๋ยวให้นะอีกสักพักหนึ่งผมปิดท้ายสักช่วงหนึ่ง
ใจบุญพี่น้องนักบุญนะครับ
เจอเพื่อนร่วมอาชีพนะครับนี่ร้านช่างแจ็คนะครับนี่
เอาทำบุญ 100 บาทตรงนี้เลยจ้ะ100 บาทกรรมการแจกนะครับกรรมการแจก 100บาท
ลูกค้ากำลังลงเลยนะครับนี่ อีก 2 วันนะครับมาสักได้นะครับนี่
นะครับตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเอาแจกเลยจ้ะ
โฆษณาให้นะครับร่วมอาชีพเดียวกัน
นะครับ 100 บาทนะครับพี่น้องเราจะได้พระคู่บารมีไปบูชากัน
ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับนี่มี
นะครับก็จะมีนะครับ
จิวเจลอะไรมีนะครับมาจะเจาะจะสักก็ได้นะครับ
พญาครุฑนะครับเนื้อ
เชิญได้นะครับเหลืออีก2 วัน
ตะไหลทองเอาไปติดใส่สร้อยห้อยคอเนี่ยมันเป็นมงคล
ที่เราอยู่กับช่างแจ็คนะครับพี่เรียกลูกค้ามาร้านหน่อย
สวัสดีครับผม
นะครับที่พี่น้องมาถึงแล้วก็ขอเชื้อเชิญจ้ะ
ใครสนใจจะสัก งานที่ วัดนาโคก
เชื้อเชิญเจริญศรัทธา
เอา
มาได้นะครับผม
ทุกคนทุกท่านเนาะ
เหลืออีก2 วันนะ
นะครับบรรดา
ครับเหลืออีก2 วันครับ
แล้ว
สาธุชนคนใจบุญพี่น้อง
คนเยอะครับ
ถ้าสมมุติเราไม่มาไม่ทันนาโคกทำไง
นักบุญตั้งความปรารถนา
add เฟซได้ไหม
ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี 100 บาทพี่
add ไลน์ไปได้ครับผม
add ไลน์บอกได้เลยครับผม
น้องนะครับ 100 บาทไม่แพง
ไลน์เบอร์โทร 0843602267 ครับ
นะครับที่จะแจกให้กับพวกเราเอา ไปบูชา
add ไลน์เขาไปได้นะครับเนี่ยสายนาโคกอะไรเนี่ยงานเขาพอมีโชว์นะครับ
นะครับวันนี้แจกคู่บารมีนะครับนะเขาเรียกว่าคู่บารมีที่จะได้ไปคุ้มครองปกป้องภัยให้แก่ตัวเรา
ราคาเป็นกันเองครับงาน สัก ที่ถ่ายไว้ก็คือเป็นงาน จริงทั้งหมดเลย เราไม่ได้เอาแบบในเน็ตมา
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องบรรดาสาธุชนคนใจบุญพี่น้องนักบุญเราตั้งความปรารถนา
ให้ลูกค้าเลือกดูว่าฝีมือประมาณนี้ ราคาก็อยู่ประมาณนี้ไม่แพงเกินครับ
ตั้งจิตอธิษฐานกันให้ดีในการจบศีลจบทานจบการบริจาค
นี่นะครับ หน้าร้านมีโชว์งานอยู่นะครับ เจกมาพูดให้เนี่ย
เพราะเงินทองที่เราได้มานั้นเราได้กันมาด้วยความลำบากและเหนื่อยยาก
ถ้าเห็นว่าไม่นั่นดูไม่เข้าท่าเข้าทางเจกก็จะไม่พูดนะ เป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
เรานำมาฝากไว้ในพระพุทธศาสนาฝากไว้กับวัด
นี่ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ สายนาโคกนะครับ
นาโคกเราก็ต้องตั้งความปรารถนา
แล้วก็ไลน์ที่น้องเขาให้ไปเมื่อกี้ add ติดต่องานได้เลยนะครับ
แต่ถ้าเราอยากจะได้นะครับของดีของวัดนาโคกไปติด
เสียงฮอนอาจจะดังนิด
ไม่ add ไปถามว่ามีเมียยังอะไรอย่างงี้ไม่ต้องนะไม่ต้อง
ใส่สร้อยห้อยคอ แจกคู่บุญบารมีให้กับเรานั่นก็คือหลวงปู่ทวดวัดผักไห่
นะครับช่างสักเมียคนเดียวพอนะครับผม
แต่รุ่นหลังติดกายไปไหนมาไหนเราก็จะได้แคล้วคลาด
เนี่ยราคาเป็นกันเองใช่ไหม
ครับผมราคากันเองครับผม
ปลอดภัย แต่ไปไหนก็มีคนรักไปไหนก็มีคน
สตาร์ทที่เท่าไหร่ครับ
จริงๆนะพี่สตาร์ทที่ 500 ครับ
รู้จัก ไปไหนก็เป็นที่รักของมนุษย์และ
สตาร์ท
300
เทวดา
ที่ 500
ก็มีแต่ว่าอาจจะเป็นลายเล็กๆครับ
นะครับเราจะเดินไปขึ้นป่า
พวกฟอนต์ชื่ออะไรเล็กๆ
ใช่ครับฟอนต์ชื่อ
ขึ้นเขาลง
งี้นะ
ก็สตาร์ทที่500 ขึ้นไป
ห้วย
อ๋อครับผมฝากด้วยนะครับช่างแจ็คนะครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอสรพิษต่างๆก็จะต้องหลีกต้องหนีเพราะเรามีพญาครุฑ
นี่ ถ้ามาเจอที่นาโคก็อีก2 วัน แต่ถ้าไม่มานาโคก็
นะครับ
add ไลน์ไปได้นะครับ
ที่ ไม่ว่าจะเป็นสิงสารา
รับเจาะด้วยรับเจาะด้วย
รับเจาะด้วยนะครับ
สัตว์ต่างๆจะต้องกลัว
จะเจาะจะสักก็ตามใจเลยนะครับเชิญได้
นะครับกลัว
ครบวงจรเลยครบ
ครับผม
นกพญาครุฑ
วงจร
เชิญได้ครับ
เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องจะทำบุญ100 บาทคู่บารมี
วันนี้คนเบิ่มเลยครับร้านปลาหมึกนะไข่ปลาหมึกทอดนะครับ
นะครับหลวงปู่ทวด
แวะมาอุดหนุนได้ครับเหลืออีก2วัน
รุ่นน้องนักบุญ
วนกลับมาตรง
เราตั้งความปรารถนาตั้งจิตอธิษฐานกันให้ดีจะได้
ลานประชันอีกรอบนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าๆนะครับ
พี่หนุ่มนะครับ
ก็น่าจะอีกรอบน่าจะ3 ทุ่ม
ดีเจหนุ่มที่จัดรายการอยู่สถานีวิทยุชุมชนคนหลักสี่ได้ใช้เสียงในการเชิญชวนพี่น้องให้ทำบุญกันเป็นลำดับต่อไป อ้าวห่วงกุญแจใครหล่น ฮะ ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ให้หลวงพ่อทวดผมเนี่ยใจดีข้างล่างเนี่ยใจร้ายมีใจดีอยู่คนเดียวให้หลวงพ่อทวด ลูกชายมาลูก ผู้ทางเรียนดีทางบางเรียนเต็มแต่ทำให้ลูกนั้นมีปัญญาเรื่องดังพระขอส่วนพระยินดีตามบทดังพระคุณทุกท่านนะลูกนะให้มีงานเขาที่จะมาเวสสันดรนะลูกนะขอขึ้นพ่ออุ้มบาทแม่อุ้มไก่นะลูกงาน100 บาทรับไปเลยสาธุสาธุเดี๋ยวผมขึ้นให้ข้ามา พุทธังโลการามาเตตินามังโลการามาเตสังฆังโลการามาเตนะราเดติติติจังติจังมัง
ระบบชุดปั่นไฟนะครับ
ก่อนที่มหรสพ จะเปิดทำการแสดง ผมแจกผมของง่ายๆหนึ่งแบงค์ สิทธิจิตตังสิทธิธรรมังสิทธิการิยะถากโต ผู้ปกครองนะครับเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีแดงนะครับ ลงอยู่ที่กองอำนวยการ มารับของท่านคืนด้วยนะครับที่กองอำนวยการนะครับปัจจุบันเลยครับ ลูกชายใครหลงอยู่ที่กองอำนวยการนะครับมารับลูกชายของท่านคืนไปด้วยนะใส่เสื้อสีแดงลูกชื่ออะไรลูกชื่ออะไร ไปที่ก่อนทางนู้นนะคนเลย
ก่อนเสียงจะดังนะครับ เดี๋ยวลำโพง เขาจะเปิดลำโพงอะไรแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมคงถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าน่าจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ก็เดี๋ยวเราปิดคลิปนี้ไว้เท่านี้เลยแล้วกันครับ สวัสดีครับ